โลกนี้มันไม่มีอะไรปกติที่มันจะเพราะถ้ามันปกติมันจะไม่ใช่ความจริง ความจริงมันคือความเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ แต่ผมก็รู้สึกว่าในสภาวะที่มันยาวนานพอประมาณหนึ่งเราสามารถสังเกตเห็นความปกติของมันได้คลื่นมันไม่ได้สงบ มันก็มีคลื่นมีคลื่นมีคลื่นดูทุกวันมันก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่มันก็จะมีสภาวะที่มันอยู่ในเรนจ์ของคำว่าปกติได้ครับจนกระทั่งมันมีมรสุม แล้วพอมันมีมรสุมเรารู้สึกว่าวันนั้นมันไม่ปกติเพราะมันไม่ได้มันแรงกว่าความปกติแต่ถ้าเรายืดช่วงเวลานี้ออกไปกว้างไปกว่านั้นนะเราก็จะเห็นว่ามรสุมก็เป็นความปกติเหมือนกัน จริงๆคิดว่าไอ้โควิด -19 นะครับพี่หนุ่มมันทำให้เห็น ชัดถึงสัจธรรมอันหนึ่งมากแล้วก็ถ้าเราไล่เรียงไปครับมันจะเห็นว่าแต่ละก้อนที่กำลังจะพูดเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมมากนั่นก็คือ
อืม
อนิจจังทุกขังอนัตตา <laughs> ซึ่งฟังดูตลกมากนะ
สาธุ
อืม
แต่ว่าพอลองเจาะไปอ่ะผมว่าคำว่าอนิจจังอ่ะคือเรารู้แหละทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงนี้ใช่ไหมครับแต่เราจะเห็นอนิจจังชัดที่สุดตอนที่มันพัง
ไม่ตลกไม่ตลกเป็นธรรมะ
ผมว่าเวลามัน
อืม
อืม
พังแล้วมันพังจาก การคาดเดาไม่ได้แล้วก็ในสถานการณ์ที่มันเรานึกว่ามันจะมั่นคง เพื่อนๆผมหลายๆคนทำธุรกิจทำบริษัทอะไรต่างๆนานานะครับก็ดูเจริญรุ่งเรืองดีเช่นมีเพื่อนคนหนึ่งเปิดโรงแรมเนี่ยอยู่มาวันหนึ่งก็คือเขารับนักท่องเที่ยวจีนเลย อยู่มาวันหนึ่งก็คือศูนย์
อืม
รายได้ suddenly กลับมาเป็นศูนย์เนี่ยฮะ ผมว่าไอ้ความอนิจจังแบบนี้มันเกิดขึ้นอย่างชัดเจน มากๆในทุกระดับใช่ไหมครับไม่ว่าคุณจะทำงานแบบไหนเป็นใครก็ตามนะครับหรือทำอาชีพอะไรก็ตามแน่นอนสิ่งที่มันเกิดตามมามันคือทุกขังใช่ไหมฮะก็คือว่ามันเกิดความทุกข์มันเกิดสภาวะที่ทนไม่ได้จริงๆไอ้ความทนไม่ได้เนี่ยมันก็น่าตั้งคำถามเหมือนกันว่าทำไมเราทนมันไม่ได้ ความทนไม่ได้ของบางคนอาจจะไม่ใช่เกิดจากการที่ชีวิตเขา ไปอยู่ในจุดที่ลำบากนะครับ แต่เขาอยากจะยึดในจุดเดิมไว้
อืม
เช่นฉันเคยได้รายได้เท่านี้ฉันเคยมีความสุขสบายเท่านี้ฉันเคยกินอาหารอร่อยฉันเคยนั่งโต๊ะแล้วก็กินกับพ่อแม่พี่น้องดีกว่าทำไมวันนี้ต้องแยกโต๊ะ เราจะเห็นสิ่งเหล่านี้เต็มฟีดไปหมดเลยนะฮะแล้วก็มันจะมีความคาดหวังไอ้ความ normal เนี่ยแหละฮะแล้วมันก็จะเกิดเป็นคำบ่น ว่าจริงๆอ่ะเรายึดอยู่กับพื้นที่เราเคยยืนพอเราโดนดึงพื้นเนี่ยออกแล้วเราลอยอยู่กลางอากาศเรารับไม่ได้ไงนั่นที่จริงมันมีคนที่ร่วงไปแรงๆแน่นอนนะครับเพราะว่าทั้งสภาพจิตใจทั้งสภาพเศรษฐกิจแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ผมว่าดูๆแล้วหลายๆคนก็ไม่ได้อยู่ในจุดนั้นแต่กลับมีความทุกข์มากนั่นหมายความว่าความทุกข์นั้นเนี่ยมันเกิดจากการพยายามจะเกาะเกี่ยวจุดยึดเดิม เอาไว้ผมว่าส่วนนี้ก็น่าสนใจไอ้ความทุกข์ขังแบบนี้นะฮะ แล้วก็มันนำไปสู่อนัตตาคือ เราเห็นชัดมากเลยในเรื่องโควิดเนี่ยมันทำให้เห็นว่าเราไม่มีจริงอะ เราจะป่วยไม่ป่วยมันอยู่ที่ว่าพี่อ้อยจะใส่หน้ากากหรือเปล่าด้วย <laughs> ไม่ได้หมายถึงพี่อ้อยเป็นนะหมายถึงว่า
จ้ะ
อยู่ที่ว่าจะได้ตรวจหรือเปล่า
<laughs>
สังคมมันเชื่อมโยงกันหมดใช่ไหมครับแล้วผมไม่ป่วยอยู่ที่ว่าผู้บริหารประเทศจัดการยังไงใช่ไหมฮะรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขตัดสินใจยังไงและถ้าว่ารัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของอิตาลีตัดสินใจยังไงคือ
หรือทรัมป์ตัดสินใจยังไง
ใช่ฮะคือมันเห็นสิ่งนี้ในสเกลที่มันไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับว่าหรืออาจจะมีแต่เราไม่เห็นชัดขนาดนี้ ว่าอู้อนิจจังมันใหญ่ว่ะเอ้ยอนัตตามันใหญ่มากคืออนัตตาไม่ได้หมายความว่าฉันไม่ได้มีตัวตนแต่ผมรู้สึกว่าในความหมายเช่นอย่างที่ครูบาอาจารย์หลายท่านบอกเนี่ยมันคือฉันคือส่วนผสมของสรรพสิ่ง แล้วผมว่าสิ่งนี้มันก็ทำให้เห็นทั้งในเรื่องของ ปัญหาและการประสบความสำเร็จ